ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างอรัญมีงานมานำเสนออยู่ที่สี่เล่มนะครับ ก็จะแตกต่างกันไป นะฮะสี่เล่มนี้จะแตกต่าง
ไหนทำมือหน่อยสิไหนทำมือหน่อยสิ
แต่ก่อน
สี่หรือห้าเล่ม
สี่เล่ม <laughs> อย่าแซวเยอะ อย่าแซวเยอะ
จะรอดไหมคะเนี่ย
จะรอดไหม ไม่รู้ แต่ก็ต้องรอด
อ่ะ อยากไอก็ไอ I love you ได้นะคะ
วันนี้จะไอไอไอหน่อย
อ่ะ
อันนี้เป็นงานสั่งครับเอามาโชว์หน่อย
อ่า ขออนุญาตโชว์นะคะท่านเจ้าของคะ
ลูกค้าขออนุญาตขออนุญาตเจ้าของแล้วโชว์ได้
อ่ะช้าๆหน่อย
นะฮะ เป็นงานลูกค้าสั่ง ต้องการลักษณะนี้นะฮะ คือเบาบางเบา แล้วก็คมจัด คือเป็นเน้นเน้นงานงานเบาครับ แต่ว่า แข็ง
แค่ปาดซอย
เป็นลักษณะของเหล็ก บาเลื่อยนะฮะ อันนี้เป็นเหล็กบาเลื่อย เป็นงานสั่งนะครับ เล่มนี้ ถ้าคนไหนสนใจก็สั่งได้นะครับ สั่งมาส่งแบบมาแล้วก็ผมก็ทำให้ตามแบบ
ใบยาวเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าทำ ถ้าทำได้นะฮะ
ใบยาว
เล่มนี้ใบยาวที่ สิบสามจุดห้า นะครับ
ค่ะ
ด้ามยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ
สันล่ะคะ
อ่าสันอยู่ที่
เป็น
สองจุดสองจุดห้า มิล
เป็นไม้ปุ่มเนาะ
ครับ
ค่ะ ทำไมไม่ทำ ไม่ทำฝักเป็นชุดของปุ่มไปเลยล่ะคะ
อ๋อ ลูกค้าบอกเอาฝัก ฝักนี้ฝักธรรมดา
อ๋อ
ถ้าเป็นฝักปุ่มราคามันก็สูง
อ๋อ
นะฮะ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ไม้ปุ่ม อันนี้เล่มนี้อยู่ที่สามเอ้ยสองพันเก้าห้าสิบ
ค่ะ
นะสองพันเก้าห้าสิบ
งานโชว์อ่ะ
มาอันนี้โชว์นะ
สั่งได้ ยังสั่งได้อยู่นะคะ
สั่งสั่งได้ครับสั่งได้ <coughs> อันนี้เรามาของเราบ้าง
ขายละนะคะ อ่ะ
อันนี้วัสดุเหล็กเป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า
เล่มที่หนึ่งนะคะ
ครับผมเล่มที่หนึ่งด้ามเป็นเขาควายนะครับ ด้ามเป็นเขาควาย ปิดท้ายเขาควายนะครับ ตรงคอนี่เป็นเขากวางนะฮะ ช่วงคอนี่คือเขากวาง
โบวี่เล็ก
อ่า เป็นโบวีเล็ก
เหล็กอะไรคะ เอ็นหกเก้าห้าโบวี่เล็กด้ามเป็นเขาควาย
เอ็นหกเก้าห้าครับ ครับผม
ราคาค่ะ เอาฝาก เอ้าเอ้าเอ้า
มีฝักด้วย
เอ้าเอ้าเอ้า
อ่าฝัก ฝักเป็น อ่า ไม้มะลินะฮะ ทำให้ออกสีมันออกดำๆ คล้ายๆกัน
อ๋อ ค่ะ ถ้าเราทำ เออ ราคา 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 ราคา
ราคาเล่มนี้ปกติ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ ราคาปกติยังไม่ขึ้นนะคะ ช่างรัน ช่างรัน เราทำ ถ้าเราทำเป็นฝักเขาควายได้ไหม
ได้
ก็อีกราคาหนึ่งอะเนาะ
จากถ้าเป็นฝักเขาควายเลยราคา สามพัน กว่า
อ่า ค่ะ อันนี้ลดต้นทุนกันไป
ก็อยู่ที่นี้ ครับ
ค่ะ ผ่านไปหนึ่งเล่ม
ก็ เดี๋ยวเลย
ฮะ ยัง
ใบมีด
อ่ะ
ยาว ใบยาวอยู่ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ใบกว้างนี้ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ สันหนาที่ ห้า มิล ด้ามยาวที่สี่นิ้ว
ราคา
นะฮะ ราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ เสียบ เสียบฝักนะไม่ใช่เสียบพุงแม่ค้านะ
นะฮะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ทำดีๆไม่ได้ยังไงเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาอยู่นั่นน่ะ
กันไหม อ่าเล่มต่อไปครับเหลือเล่มเดียวนะมีเล่มเดียวแล้วหมดละ
อ่ะ ไม้หมด
ไม้หมด
ค่ะ
เป็นเหล็กบาเลื่อยนะฮะ
บาลยน
เป็นเหล็กบาเลื่อยยนต์นะครับ ชุบแข็งทั้งใบนะครับฟันไม้ฟันอะไรได้นะครับฟันไม้เล็กๆนี่ได้เลยนะครับเพราะว่าแข็งบาเลื่อยยนต์เนี่ย
เล็กๆน้อยๆนะคะค่ะ
ใบจะยาวอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ใบกว้างที่หนึ่งนิ้วสันหนาที่ห้ามิล ด้ามยาวที่สี่นิ้วนะครับ
ชุดปุ่มประดู่นะคะ
นะครับผมเล่มนี้เป็นชุดไม้ปุ่มประดูทั้งชุดนะครับ
ทั้งทั้งชุดทั้งฝัก
นะครับ
ค่ะ หมุน สวยค่ะปุ่มสวยมากเลยนะคะเนี่ยดูสิคะ
ครับ
ค่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ
ราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ
ค่ะยังราคาเดิมอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาต่อไป
ยังตรึงราคาที่เดิมอยู่
ต่อไปเป็นเหล็ก
เล่มที่สาม
เอ็น หกเก้าห้า นะครับ
ที่สามนะคะ
อันนี้แล่ปาดซอยได้เลยเนี่ย เอ็น หกเก้าห้า ไม่เป็นสนิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้ามเขากวาง ใบมีดยาวที่ สี่จุดสี่ นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้ว สันหนาที่สี่มิล ด้ามยาวที่สี่นิ้ว
ค่ะ ราคาค่ะ
เล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
อ่าโอ้งานวาวนะคะ
ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บาท
ปกติหนึ่งเก้านะคะงานวาวเนี่ยนะคะ ก็ลดไปแล้วนะคะ
เห็นไหมเห็นชัดปะ
เช็ดค่ะชัดค่ะดีงามเลยค่ะ
สะท้อน สวยนะครับทรงเนี้ย
ค่ะ
สวยกว่าแม่ค้าเยอะ พร้อมฝักนะครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้เลือดโชคแถวนี้แหละค่ะสวยสวยละค่ะ
นะฮะพร้อมฝักครับพร้อมฝัก
พูดอะไรอย่ามาเปรียบเทียบอย่ากระทบกันอะไรนะอย่ามาเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยยาวหัวเราะ มาเล่มที่สี่
เนี่ยบาปกรรมมีจริงนะคะ
เล่มที่สี่
อืมอืม
เล่มที่สี่วัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เช่นเดียวกันนะครับใบยาวก็ สี่จุดสี่ นิ้วนะครับใบกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วสันหนาที่สี่มิลด้ามยาวสี่นิ้วนะครับ นี่
ราคาค่ะ
เล่มนี้ก็ให้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากันนะครับ
ค่ะ
ลักษณะเป็นงาน ทิ้งผิวทูโทนหน่อยนึงนะครับ <coughs> ปิดท้ายเขาควาย ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งเท่ากันนะครับผมมีสี่เล่ม ลูกค้าสนใจเล่มไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาก่อน โทรเข้ามาก่อนหรือว่าถ้ายังไม่ได้แอด <coughs> ถ้ายังไม่มีไลน์ก็ แอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับและ ไอ ดี ไลน์ สำหรับ วันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ที่แน่ๆกดโทรมาก่อนนะครับ สวัสดีครับ